ตอนนี้จิตใจเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เออตอนนี้
คะ โอเคหรือยัง
วันนี้ละกันวันนี้โอเค วันนี้โอเค
วันนี้โอเค
เรา day by day ค่ะ วันนี้โอเค เพราะว่าเหมือนบรรยากาศที่นี่ด้วยมั้งแบบมันเหมือนมันใช่
มันช่วยฮิว
มันทำให้เราเห็นแบบสิ่งน่ารักน่ารักแล้วเราก็รู้สึกเออเอ็นดูทุกอย่างไปด้วยค่ะ ก็คือถือว่าวันนี้แบบโอเคถือเป็นวันที่ดี
แล้วเวลากลับไปอยู่คนเดียว
ก็แล้วแต่วันแล้วแต่วันเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าโบคิดว่า โบเป็นคนที่ค่อนข้างยอมรับอารมณ์ตัวเอง คือวันไหนดีโบก็จะบอกว่าดี โดยเฉพาะเวลาเพื่อนๆมาถามกันวันนี้เป็นไงบ้าง ถ้าแบบดีก็ดี แต่ถ้าวันไหนแบบเอ้ยนอยมากจะโทรหาละเฮ้ยวันนี้นอยมาหาหน่อย หรือแบบจะหากิจกรรมทำแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างอยู่บ้านนะคะโบรู้สึกว่าการที่จัดการกับอารมณ์ตัวเอง หรือความรู้สึกต่างๆอะมันค่อนข้าง สำคัญ โดยเฉพาะแบบโบปฏิบัติด้วยอะไรเงี้ย การช่วงนี้ยิ่งได้นั่งสมาธิเยอะขึ้น ยิ่งได้อ่านหนังสือเยอะขึ้น หรือแบบฟังข้อความหรือแบบ เราเปิดฟังอะไรที่มัน เจริญสติเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้อง จัดการกับมันให้ได้ เพราะฉะนั้นคือการที่โบอะเอา
อืม
energy ของโบออกไปข้างนอก อาจจะต้องไป entertain คนนู้นคนนี้หรือไปเจอคนนู้นคนนี้มันกลายเป็นว่ามันเหนื่อย
อืม
การที่แบบอยู่ที่บ้านแล้วเราจัดการกับอารมณ์ตัวเอง มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับโบตอนนี้นะ แต่ก็มีคือบางทีแบบด้วยความที่แบบโบเข้าใจนะเพื่อนๆเป็นห่วงเขาก็จะมาบุกบ้านกันบ้างแต่ก็คือมาบุกก็แบบเหมือนเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปคือเขารู้แหละว่าเราก็จัดการของเราอยู่เขาก็จะแบบสั่งข้าวมากินแล้วก็ feel มาปิกนิกแล้วก็ปล่อยให้เราแบบเป็นเราไป
อืม
จาก 100%พี่โบจาก100%ใจเราตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์
อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันเลย
แล้วแต่วัน
แต่ว่า
เป็นวัน by วันเลย
day by day โบว่าต้อง day by day เท่านั้นนะเพราะว่าโบไม่อยาก rush กระบวนการหรือโบไม่อยากบอกว่าเฮ้ยโอเคมากแล้วทุกคนแบบคิดว่าเราโอเคจริงๆแต่ในใจคือมันยังไม่โอเคเพราะฉะนั้นคือโบจะค่อนข้าง
โอเค
sincere กับความรู้สึกที่โบเจอณวันนี้
อืม อืม
ใช
พี่โบ่ทุกวันนี้ยังมีแบบร้องไห้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอยู่
<laughs>
ก็มีบ้างเนาะ
บ้า
อืมมีมัน
อืม
มีแหละเออมี
อืมอืมอืมพี่โบก็คือใช้ธรรมะเลยเสียส่วนใหญ่ในการดูแล
ใช่คือวันไหนที่รู้สึกว่ามันดิ่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบคิดว่าการที่โบนั่งสมาธิแล้วพิจารณาต่อความรู้สึกแล้วคือ โบว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วมันช่วยโบได้เยอะคือยอมรับ
อืม
ว่าเออตอนเนี้ยไม่โอเค
อืม
ยอมรับว่าวันนี้ดีขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โบทำเพิ่มก็คือเหมือน มี DM เข้ามาเยอะเหมือนกันก็แนะนำน้องคนนึงไปว่าแบบโบอะปกติโบจดบันทึกอยู่แล้วประจำวันว่าแบบนู่นนี่นั่นเป็นอะไรแต่โบ add การจดความรู้สึกตัวเองเข้าไปเพิ่มอย่างเช่นวันเนี้ยเรารู้สึกยังไงเหมือนไดอารี่ของตัวเอง
เออ
เขียนลงไปว่าวันนี้เป็นอย่างนี้งี้พอเวลาเรากลับไปดูเราจะรู้สึกเฮ้ยมันมีการพัฒนาของความรู้สึกนะ
อืม
ต่อให้บางวันมันอาจจะ drop บ้างหรือมันจะกลับไปแบบ step สอง step แต่เฮ้ยอีกวันถัดไปมันเป็นแบบมันสามารถดูได้ค่ะว่าเราแบบพัฒนาไปตอนไหนจากแรกๆที่เราเขียนลงไปจนกระทั่งวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
อืม อืม
พี่โบคะมัน
ตั้งแต่วันที่แฉจนถึงวันนี้ได้คุยกับเขาบ้างไหมคะไม่ได้คุยเลยคือเลือกที่จะตัดไม่คุยเลยใช่ไหมพี่โบ
เราได้ทักไปหาเขามีไหม
ไม่ทักเลยค่ะไม่รู้โบไม่อยากทำให้ใครอึดอัดอะโบรู้สึกว่าแบบ
อืม อืมแต่ทางนู้นก็ไม่ได้ทัก
ไม่ได้ไม่มีการพูดคุยกันใช่
อืม
สิ่งที่มันคงยังทัชใจเราอยู่มันคือเรื่องของภาพเก่าๆหรือว่าเป็นเรื่องของแฟนคลับที่มาให้กำลังใจแล้วมันยังคงเห็น
ค่ะ
mood เดิมๆอยู่ใน social อะ
ภาพโบในโซเชียลตอนนี้เยอะมาก <laughs> คือเหมือนถ่ายไปทางไหนก็อ่ะ
อื ม
มี
เอาเด้งเด้งตลอดแต่จริงๆแล้วโบว่าต่อให้ไม่ได้มีภาพพวกนั้นนะคือมันอยู่ที่เนี่ย คือมันเป็นการสะสมระยะเวลานานมากคือ โบไม่สามารถที่จะแบบกดลบมันไปได้มันถ้ามันทำได้ก็อาจจะแบบมันอาจจะไวขึ้นมันอาจจะดีขึ้นแต่ว่าณเวลาเนี้ยค่ะคือมันก็แค่แบบยอมรับอะยอมรับความจริงว่ามันสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ day by day เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเลย
อืม
เราไม่รู้ว่าแบบมันจะต้องอยู่ในสภาวะนี้อีกนานแค่ไหนหรือว่าแบบเฮ้ยวันนึงคือแบบเอ้ยมันโอเคมากๆคือโบไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นคือ มันได้แค่ทีละวันทีละวันจริงๆเลยค่ะ
ถ้าความสัมพันธ์ของดาราค่ะเวลาเลิกกันคนมักจะมองหาคนผิด พี่โบมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ โบว่า ถ้ามันดี 100% มันก็จะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโบเชื่อว่าทุกๆคนอ่ะมันมีอยู่แล้วคือต่อให้แบบอยู่กันแค่คบกันแค่
อืม
3-4 เดือนหรือคบกันเป็น 10-20 ปีสุดท้ายมันก็ต้องมีบางอย่างที่มันอาจจะกระทบกันบางสิ่งบางอย่างที่เคยทำณวันนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วเพราะมนุษย์เราต้องเข้าใจว่าเปลี่ยนแปลงทุกวันความต้องการความชอบของเราเปลี่ยนแปลงทุกวันปีที่แล้วเราอาจจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก มาวันนี้แบบไม่ฉันจะกินข้าวฉันจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเป็นไปได้เพราะเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมออะค่ะเพราะฉะนั้นคือ อะไรที่มันเคยโอเคมันอาจจะแบบณวันนี้มันไม่โอเคมันต้องเติบโตจากจุดเก่าไปเพราะฉะนั้นคือโบว่าจุดนี้มันก็ทำให้โบเติบโตไปอีกระดับหนึ่งทำให้โบไต่ตองความคิดตัวเองด้วยหรือการกระทำหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกับ ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือ family อะไรเงี้ยคือเราจะมีการ คิดมากขึ้นว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีกับเราเพราะฉะนั้นคือมันก็เป็นการตกผลึกของเราไปด้วยนะมันเหมือนเป็นการแบบลอกคราบไปอีกชั้นหนึ่งอะเหมือนกันว่าเราอะโอเค
อืม
เราสามารถเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้บางสิ่งบางอย่างมันต้องเกิดขึ้นเพื่อให้เราเห็นว่า
อืม
มันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคือการที่เรา
อืม
เปลี่ยนแปลงหรือการที่เรามีเหตุการณ์อะไรที่มากระทบ มันต้องทำให้เราโตขึ้นแล้วโตขึ้นไปในทางที่ดีด้วย
ณวันนี้เข้าใจเหตุผลที่เขาเปลี่ยนไปหรือยัง
ไม่ 100% แต่พยายามเข้าใจค่ะเพราะว่าโบว่าทุกๆคนนะที่โบเจอโบมีความพยายามในการเข้าใจเขามากๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือ
อืม
family คือเรารู้สึกว่าการที่เราเข้าใจคนหนึ่งจริงๆอ่ะเราจะรู้เลยว่า เราต้อง handle เขายังไงหรือเข้าหาเขายังไง มันเป็นการใช้ชีวิตอะค่ะพูด
อืม
เหมือนเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่สะสมมานานเหมือนเขาเปรียบเป็นตึกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ มันใช่เหตุผลเดียวกับที่เรา คิดไว้หรือไง
ไม่พูดแล้วกัน
เออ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 
อืมพี่โบขออนุญาตถามมันมีคนพยายามหาเหตุผลให้คู่เรามาว่าแบบเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบตะเกียบหรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โบอยากจะ
เออเล็กๆน้อยๆ
อยากจะชี้แจงตรงนี้ไหม
อ่ะตัวเองดูตัวเองว่าไงอะ
เออมันดูเป็นการเล่นกันไหม
ตัวเองดูมอง คือเอาจริงๆอะก่อนถ่ายคือทุกครั้งเวลาเราจะถ่ายลงคลิปอะไรอะมันมีการพูดคุยกันก่อน
อืม อืม
ก่อนลงเราจะมีการคุยกันเช็คกันค่ะว่าแบบเอ้ยนี้ลงได้ไหมแล้วคลิปเหมือนคลิปนานแล้วด้วยปะ
อืม อืม
ใช่ใช่
คลิปนานแล้วด้วยคือโบรู้สึกว่าคือทุกการลงอะเราจะไม่ลงอะไรที่มันไปกระทบใครอยู่แล้วคือเราจะมีการคุยกันก่อนเพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้เป็นการแกล้งกันอะมันเป็นแบบก็คุณรู้กันแล้วว่าจะทำไม่ว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเราไม่อยากให้มันมีดราม่าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคือถ้าเรารู้สึกว่าทั้งคู่หรือกับเพื่อนเองก็เหอะเวลาเราจะลงคลิปอะไรอ่ะเราก็จะถามว่าเฮ้ยอันนี้โอเคปะลงได้ใช่ไหมไม่ติดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีการพูดคุยอยู่แล้วแต่ก็เข้าใจอ่ะโบก็พยายามเข้าใจโบก็ไม่ได้แบบไปโกรธหรือไปเคืองนะโบก็ก็เข้าใจ
นานมาก อืม
อ่า
เข้าใจ
อืม
เรียกว่าเข้าใจกับคนที่พยายามจะจับโยงว่ามันเป็นเพราะอัน
ใช่
พยายามที่จะหาสาเหตุ
นี้แหละอันนั้นแหละ
อืม
โบเข้าใจนะเข้าใจจริงๆเพราะโบรู้สึกว่าแบบพอมันไม่ได้มีการลง detail อ่ะก็อยากจะหาข้อมูลเพิ่มโบเข้าใจตรงนี้ก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันกระทบอะไรโบมากโบก็แบบมองด้วยความแบบโอ้ก็ยิ้มไปก็โอเค
คือเหมือนตอนแรกทุกคนให้กำลังใจพี่โบแต่พอประเด็นนี้ออกมากลายเป็นว่าทัวร์
อืม
เทไปเออ
ตีกลับมาลง เราอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือบางคอมเมนต์ได้เห็น
อืม
ในสิ่งที่โบรู้สึกนะโบรู้สึกว่าบางอันที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็แค่มองผ่านไปแต่บางอันที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันมีจุดนี้ที่เราสามารถปรับได้อีกคือโบพยายามเอาคำติอะไรอย่างเงี้ยคือมาดูว่าหรือว่าตรงนี้เราอาจจะไม่น่ารักหรือตรงนี้เราอาจจะแบบปรับให้มันดีขึ้นได้เพราะว่าเราคือมนุษย์ที่สามารถพัฒนาได้ตลอดเวลาเราไม่ได้หยุดอยู่กับที่แล้วเราไม่จำเป็นต้อง fix ว่าฉันเป็นอย่างนี้แล้วฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้อาการโบอาจจะดีกว่านี้ก็ได้หรือไม่ก็แย่กว่านี้ก็ได้คือโบไม่รู้เพราะฉะนั้นคือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะ
อืม เออ เออ
แต่ว่าใน 10 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้คิดว่าใครผิด
อืมอย่างณตอนนี้เองอ่ะพี่โบ ฝั่งนู้น
เออ10 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้คิดว่าฝั่งไหนผิด ฝั่งเราหรือฝั่งเขา
โบว่ามันน่าจะแบบทั้งคู่แหละโบคิดว่านะคิดว่าน่าจะต้องเป็นทั้งคู่เพราะว่า มันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังเนาะคือมันต้องมีอะไรที่แบบต่างคนต่างกระทบกันมากกว่า อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่โบเองเคยบอกว่าคู่พี่โบค่ะเคยเลิกมาหลายหลายหลายครั้งแล้วก็กลับมาดีกันแต่ว่าครั้งนี้มันมีหวังไหม
อันนั้นจะเป็น feel ทะเลาะกัน
ใจจริงแล้วอะ
ไม่อยากพูดเลยอะ <laughs> ไม่อยากพูดเลยเพราะว่าไม่อยากแบบ
แล้วความหวัง
ใช่
อืม
ใช่คือ
พี่โบอยากจะคุยอะไรกับเขาไหม
อยากเคลียร์ใจไหมหรือสิ่งที่เรายัง
โอ้ยจริงๆมีหลายอย่างที่อยากพูดมากแต่โบค่อนข้างที่จะแบบเคารพในการตัดสินใจเขาแล้วก็ให้เกียรติเพราะว่าโบรู้สึกว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่กับเราแล้วเขาไม่ได้ happy อ่ะโบไม่ได้ใจร้ายเกินไปที่จะแบบต้องรั้งไว้อะคุณจะต้องอยู่ในความทุกข์กับเราอะโบรู้สึกว่าแบบถ้าเรารักใครมากพอ
อืม
อืม
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าถ้าเขาอยู่ในจุดอื่นแล้วเขา happy กว่า ถ้าเรารักเขาจริงๆเนาะเราก็ต้องแบบไม่เห็นแก่ตัวเราก็ต้องแบบ
ให้เขาได้อยู่
ต่อแล้วเราก็ต้องมาจัดการกับตัวเองนั่นแหละใช่
อืมอย่างครั้งนี้เองมันถือว่าเป็นครั้งที่แรงที่สุดที่แบบทะเลาะกันมาแล้วก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม
คือที่ผ่านมาอาจจะมีสัญญาณว่าต้องทะเลาะก่อนอะไรอย่างงี้
ทะเลาะ
เอาจริงๆที่ผ่านมามันอาจจะแบบ feel ง้องแง้งง้องแง้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือมันเป็น feel แบบเอาไม่คุยกัน2-3วันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยใช่มันจะเป็น
กลับมา
feel เพราะว่าเป็นเหมือนคู่ปกติทั่วไปแหละคือเวลาแบบเราไม่ happy กับอะไรก็จะมีแบบอ่ะ พอก่อนอะไรอย่างเงี้ย
หันหลังก่อน
หันหลังก่อนไปตั้งสติก่อนแล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคุยกันแต่ก็
เออ
มันเรียกว่าปล่อยเขาไปได้ไหมคะ
ต้องปล่อยค่ะ
ปล่อย เพราะรัก
ปล่อย
ต้องปล่อยต้องปล่อยภายในเมื่อ มันต้องเป็นไปแบบนี้แหละ
แต่ในใจถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยวันหนึ่งอาจจะมีหวังก็ได้
โบไม่รู้เลยอะโบไม่กล้าที่จะ confirm หรือฟันธงอะไรเลยเพราะว่าแบบโบไม่รู้จริงๆแม้กระทั่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ค่อนข้างตกใจอยู่เหมือนกันก็เลยแบบ ไม่คาดหวังอะไรละ <laughs> อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเป็นตามนั้นนะเพราะว่าเวลามันเราไปปักธงอะไรไว้อะมัน hurt อะมัน hurt ในการที่แบบอ้าวมันไม่เป็นดั่งใจที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราคิดเอาไว้อะแล้วมันแบบ เออมันเคว้งอยู่ช่วงนึงเหมือนกัน
อืม
อย่างตอนนี้
ทุกวันนี้ถ้าใช้คำว่าแบบ move on พี่โบสามารถ เดินออกมาได้ไหมคะ
โบพยายามอยู่ <laughs> พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่มันนานอะคือ
อืม
memory มันเยอะมัน
ใช้เวลา
memory อย่างที่บอกค่ะโบจะไม่ rush process
อืม
โบจะค่อยๆไปเพราะโบไม่ได้อยากรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เอาละสบายแล้วคือผ่านไป2อาทิตย์แบบอาดิ่งกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยคือโบกลัวว่าแบบมันจะไปอยู่ในจุดๆนั้นเพราะฉะนั้นคือ day by day ให้มันเป็นกระบวนการของมันไปโบเชื่อว่าบางคนทำได้ไวคือดีดีใจกับเขามากเพราะว่ามันก็จะฟื้นฟูตัวเองได้เร็วอะแต่คือแบบ
ค่อยไป
ถ้ามันใช้เวลาก็ให้เวลากับมันเพราะว่าพูดตรงๆความรู้สึกนี้ก็ไม่ได้มานานมาก <laughs> พอมาก็เออ ทำความรู้จักใหม่ใช่เพราะว่าก็10 ปีที่แบบไม่ได้มีความรู้สึกเนี้ยพอมาอีกทีนึงเราก็ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจเขาใหม่ว่าพอเราอายุเท่านี้โตขนาดนี้แล้วเรา มีวิธีในการจัดการกับมันยังไงคือเราจะคงไม่ใช้วิธีเดิมๆค่ะก็คือใช้วิธีที่มันโตขึ้น
ขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องในบ้านได้ไหมคะว่าข้าวของต่างๆคือตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่โบ
อ๋อเพราะว่าโบกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
คือเขาอยู่ที่บ้านโบก็อยู่คอนโดของโบอยู่แล้วค่ะ
แวะมาหาบ้างเฉย
ใช่คือไม่ได้มีการ
ไม่มีของที่แบบว่าจำเป็นต้องคืนอะไรอย่างงี้
ไม่มี ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีค่ะ
ๆเออ คือไม่ได้มีความทรงจำอะไรที่บ้านแบบว่าเยอะขนาดนั้นจะต้อง
ใช่ใช่ค่ะโอ้จริงๆมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่สถานที่หรอกมันอยู่ที่ข้างในล้วนๆใช่
อยู่แต่
ขออนุญาตถาม
ถ้ามีโอกาสได้แบบบอกเขาผ่านตรงนี้
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อืม
ไม่บอก
พี่โบมันมีเรื่องของทัศนคติด้วยไหมครับเพราะบางคนอาจจะไปจับเรื่องของภาษาที่พี่ก๊อตเขาพูดเวลาแบบออกสื่อกับคนนู้นคนนี้แล้วอาจจะแบบว่า
เพราะว่าภาษาเทพ
ทำไมเขาใช้ภาษาแบบดูเป็นทางการ
อ่าเขาเป็นคนอ่านหนังสือเยอะค่ะเขาเป็นคนอ่านหนังสือแล้วเขาเป็นคนคิดหลายชั้นคือถ้าใครรู้จักหรือถ้าใครได้มีหรือสัมภาษณ์เขาหรือเคยร่วมงานกับเขาจะรู้ค่ะว่าเขาเป็นคน
เป็นคติธรรม
อาใช่เขาเป็นคนอ่านหนังสือเยอะแล้วเขาจะแบบไตร่ตรองอยู่แล้วอะค่ะว่าแบบในแต่ละอย่างที่พูดออกไปแล้วคือข้อความในอดีตก็แล้วแต่ที่เขามีลงอะไรอย่างเงี้ยโบว่ามันก็เป็นการบทสรุปแบบย่อขึ้นมาจากหนังสือหรือจากแบบสิ่งที่เขาได้ประสบมาอย่างเงี้ยให้คนที่แบบไม่ชอบอ่านหนังสือหรือไม่ชอบอ่านอะไรนานๆได้อ่านแล้วเขาได้ตกผลึกแล้วมันก็แบบหลายๆคนก็มีการพัฒนาจากจุดๆนั้นโบก็เชื่อว่าเป็นเรื่องดีหรือแม้กระทั่งที่โบแชร์หนังสืออะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราอ่านแล้วเรารู้สึกมันเป็นประโยชน์อะ แล้วเราก็รู้หลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบฟังข้อความยาวอ่านแบบเหมือนสรุปให้แล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยคือโบไม่ได้รู้สึกว่ามัน
เป็นปัญหา
สำหรับโบไม่ได้รู้สึกว่าแปลก
พี่โบขออนุญาตถามว่าเรื่องครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นใช่ไหมเป็นเรื่องของเราสองคนไม่เกี่ยวกับคนที่สามไม่เกี่ยวกับใดๆ
ว่า
คิดว่าใช่
คิดว่า
<chuckles>
เดี๋ยวก่อน
มาเพราะว่ามันไม่ได้มี
ทำไม เขาไม่เคยแบบนอกลู่นอกทาง
อาใช่ค่ะ
โอเค
<chuckles>
มันเป็นปัญหาที่เราสะสมไว้ตั้งแต่แบบนานหรือเปล่า
คือ
เอาเหรอ
คิดว่านะใช้คำว่าคิดว่าแล้วกันเพราะว่าโบไม่ได้มีการพูดคุย
ไม่ได้มีการพูดคุยกันหลังจากนั้น
ใช่ก็เลยรู้สึกว่า
แต่
บางทีมันไม่จำเป็นต้องหาคำตอบแล้วอะเออมันเหมือนแบบ ปล่อยให้เวลามัน clearing ไปเขาไปเติบโตโบไปเติบโตแล้วก็ คิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้เพราะว่า เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่ดีแล้วเป็นคนที่น่ารักด้วยแหละแล้วคือถ้าคนได้พูดคุยกับเขาอะคือโบรู้สึกว่าโบได้เติบโตจากการที่ได้อยู่กับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมันทำให้เราเองมีความแบบพยายามอยากจะพัฒนาตัวเองเช่นเดียวกันและอาจจะเป็นเวลาเนี้ยแหละที่มันอาจจะเหมาะสม
ทุกวันนี้ก็คือยังรักยังเป็นห่วงเขา
ที่เรา เป็นห่วงเป็นห่วงคือไม่มีความรู้สึกไม่ดีกับเขาเลยไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองหรืออะไรก็แล้วแต่มีแต่ความหวังดีให้อะค่ะคือทุกวันนี้แบบสวดมนต์นั่งสมาธิโบแบบแผ่แต่ความรักให้เขาเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดเราก็อยากเห็นเขาดีอะเราไม่ได้อยากเห็นเขาต้อง แบบจมปลักอยู่กับความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่โบก็อยากเห็นเขาดีอยากเห็นเขามีความสุข คือสุดท้ายท้ายสุดคือ โบคิดว่าถ้าความรักมันบริสุทธิ์อะเราไม่ได้มีความโกรธเคืองหรือมีความแบบแค้นอะไรอะต่อให้อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกใจเราก็เหอะแต่ว่าถ้ามันทำให้คนที่เรารักเราเขา happy แบบเฮ้ยมันคือแบบเราไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมาย